นอกจากความก้าวหน้าทางวิทยาการการแพทย์ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้ประชากรโลกมีอายุขัยโดยเฉลี่ยยาวนานขึ้นแล้ว การเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชีย ทำให้ประชากรมีมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการใช้ชีวิตแบบสังคมเมืองมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการใช้ทรัพยากรต่างๆ เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน คาดว่าภายในปีค.ศ. 2030 ความต้องการอาหารจะเพิ่มขึ้น 50% ความต้องการใช้น้ำจะเพิ่มขึ้น 40% และความต้องการใช้พลังงานจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 30% ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลสะท้อนที่ชัดเจนในรูปสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงรุนแรงในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงภัยธรรมชาติ อาทิ ความแห้งแล้ง ไฟป่า คลื่นความร้อน พายุ และน้ำท่วม ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนการประกอบธุรกิจต่างๆ และยังอาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน นานาประเทศได้ร่วมมือกันเพื่อหาหนทางแก้ไขปัญหานี้ การประชุม COP21 ที่ปารีสเมื่อปลายปีพ.ศ. 2558 ที่ผ่านมา 195 ประเทศได้มีข้อตกลงร่วมกันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญต่อทิศทางนโยบายพลังงาน ให้เน้นความสำคัญด้านประสิทธิภาพพลังงานและพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น ทั้งนี้ประเทศไทยได้ให้คำมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ร้อยละ 20-25 ภายในปีพ.ศ. 2573 การเติบโตของกลุ่มประเทศเกิดใหม่ทำให้ภาพรวมการใช้พลังงานของโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกราว 1/3 เท่าภายในปีค.ศ. 2040 1 ใน 4 ของความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นในอนาคตจะมาจากอินเดีย ซึ่งถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นตลาดใหญ่แซงหน้าจีน ตลาดน้ำมันมีแนวโน้มทรงตัว โดยคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตเพียงร้อยละ 0.4 ต่อปี จากผลของอุปทานส่วนเกินและการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันจะค่อยๆ ปรับตัวสู่สมดุลใหม่ที่ราว 80 เหรียญต่อบาร์เรลภายในปีค.ศ. 2020 โดยมีปัจจัยสำคัญคือด้านอุปทานที่ยังจะมีเกินความต้องการอยู่ จากการที่บางประเทศได้กลับมาผลิตอีกครั้ง อาทิ ลิเบีย อิหร่าน รวมถึงกลุ่มผู้ผลิต shale oil ในสหรัฐที่สามารถกลับเข้ามาผลิตได้อีกครั้ง หากราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น ก๊าซธรรมชาติคาดว่าจะมีการเติบโตราวร้อยละ 1.4 ต่อปี สูงที่สุดในบรรดาเชื้อเพลิงฟอสซิล เนื่องจากมีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดในกลุ่มเชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างไรก็ตามสถานการณ์ตะวันออกกลางซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งและมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถส่งออกปิโตรเลียมได้อย่างต่อเนื่อง ถ่านหินคาดว่าจะมีแนวโน้มทรงตัวราวร้อยละ 0.4 ต่อปีเช่นเดียวกับน้ำมัน โดยตลาดหลักจะยังคงอยู่ที่อินเดีย จีน และอาเซียน นิวเคลียร์มีแนวโน้มที่จะขยายตัวถึงร้อยละ 2.3 ต่อปี โดยเฉพาะจีนและอินเดียที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง รวมถึงอาเซียนที่จะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ เทคโนโลยีเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนโลก ในภาคพลังงานตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้แก่เทคโนโลยีการผลิตปิโตรเลียมจากหินดินดาน ทั้ง shale gas และ shale oil ที่เปลี่ยนภาพพลังงานของโลกในหลายมิติ การที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้บริโภคและผู้นำเข้าพลังงานรายใหญ่ของโลก สามารถผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ได้จากเทคโนโลยี Hydraulic Fracturing ส่งผลให้เกิดอุปทานส่วนเกิน อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ช่วงปลายปีพ.ศ. 2557 อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่จะส่งผลต่อภาพรวมการใช้พลังงาน ได้แก่ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ซึ่งมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว IEA คาดการณ์ว่าในปีค.ศ. 2020 จะมีรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกประมาณ 13 ล้านคัน ด้านเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้แผงเซลล์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะที่ต้นทุนลดต่ำลง เทคโนโลยีที่มีความสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานทดแทน ก็คือเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงาน หรือ Energy Storage ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้น ในขณะที่มีขนาด น้ำหนัก และราคาที่ลดลง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอื่น ๆ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต และกิจกรรมการผลิตต่าง ๆ อย่างกว้างขวาง เช่นการพัฒนาหุ่นยนต์ และการพัฒนา Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์คิดได้เสมือนมนุษย์ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ต้องอาศัยพลังงานในการขับเคลื่อนเช่นกัน จากบริบททั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ รัฐบาลจึงได้กำหนดทิศทางของประเทศไทยในอนาคต ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์คือ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ประกอบไปด้วย 6 ยุทธศาสตร์ ได้แก่ ความมั่นคง การสร้างความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน การสร้างโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ รวมไปถึงกำหนดวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ที่จะปรับเปลี่ยนประเทศไทยให้ก้าวพ้นจากการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง จากการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทั้งหมดนี้นับเป็นความท้าทายอันยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนภาคพลังงานที่พวกเราต้องช่วยกันต่อไป